เป็นต้อกระจกค่ะ เขาก็บอกว่าอะไรอ่ะผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ
อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ
อ๋อ ก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แสงสว่าง
คุณแม่ทานไปเพียงแค่1กล่องกว่าๆนะคะ ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
แม่มีอาการคันตา แสบตา
ค่ะ
เป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น
คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้ากล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแรกรู้สึกว่าหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยป้ามั่นใจมากเลย
<laughs>
เป็นต้อกระจกมาเกือบ20 ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปใน1กล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะแล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ